ชุดเต้นยังวะ
แล้วเต้อะ
ชุดเต้น
ไม่ก็กูเห็นว่าเต้บอกว่ากลับห้องก็กลับห้องกูว่านึกว่าจะกลับห้องกัน
ไม่อะ
นะ
ถามเจ๊เหรอไม่รู้ไง
ใคร
ไม่ก็เต้ก็เต้บอกกับเบิร์มว่ากลับห้องกันเนาะอะไรเงี้ยตอนนั้นที่มึงร้องไห้อ่ะ
ก็มาสิ
แต่กูพูดไม่ได้ไง
เออ นึกว่ากลับ
ก็ไปไง
รีวิวรีวิวเพื่อนๆหน่อย
เต็ม
อันนี้
มันเสียมาเลยไอ้เชี่ยเนี่ยมันเชี่ยเนี่ยมันเสียมารยาทเข้าใจปะ
อันนี้โฟกัสโฟกัส ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ กัส
มันมาแล้วแหละ
อ่ะแล้วก็แล้วก็นี่ตีไอ้อัน อุ้ยส่วนนี้พี่มิวสิกนะคะ
เฮ้ยไร
อันนี้พี่โน
สั่งเพิ่ม
่
บอกเขาเพิ่มอีกสองจาน
พี่ไอเตียมแล้วก็ตีนะทุกคนแล้วก็
แฟนตีแฟนตี
แล้วก็แล้วก็
โฟกัสตีชื่อเต้
คนดูกี่หมื่น
แล้วก็
คนดูกี่หมื่น
สาม
อ่ะมันมีคนนี้ชอบล้อกล้าพูดมาก เจนี่
กล้ากล้าแล้วก็แล้วก็
ก็ วันนี้ก็จะมากินน้ำเลือหมัวกับเพื่อน
โอ้ยก็กล้าพูดอย่างนี้อยู่แล้วไอ้พวกคนที่ชอบบูลลี่นะว่าแบบกามกล้าเป็นอะไรทำไมน้องพูดไม่ชัดโหมันเป็นสไตล์
กล้าพูดอย่างนี้อยู่แล้ว กล้าพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
เนี่ยได้น้ำมาตลอด กูเรากินหมูกระทะ
ขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้ส่งเข้าปาก
โอเคทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปแล้วนะน่ารักทุกคนเลย
เดี๋ยวเราไปแล้วนะ
แล้วไปแล้ว
เนื้อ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 
เราเป็นคนเลี้ยงชมรมเองว่าให้ใครโทรก่อนโทรหลังไม่ให้มีสิทธิ์ชมรมเลือก
อ๋อที่เมื่อกี้ที่กูโทรหามึงเวลาพ่อมึงไลฟ์อยู่เหรอ
นี่
ใช่
เนื้อวัว
เดี๋ยวไปแล้วทุกคนก็ไปกินข้าวก่อน
กล้าไปกินข้าวก่อน
แล้วไม่รู้ว่าจะเจอกันตอนไหน
แล้ว เจอกันตอนไหนเอ้ย
โอ้ย เมื่อกี้ iPhone สิบหก Pro สี Desert Titanium กล้าตก
เต็มยศมาก
ขอบคุณนะคะทุกคนสามารถรีบส่งของขวัญมาให้ได้นะครับตอนนี้ อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่
ต้าเพิ่มไฟยัง
อืม ตี ลองเพิ่มไฟให้นิ้วหน่อยได้ไหมอ่ะทำไมมันไม่คุ้นเลยอ่ะ
พูดอะไรพูดอะไร
ฮะ
มันไม่ รถไฟยังไงมันไม่
พี่มิวจัง Thank you
ระดับเก้าเลยนะ
โอ้ยเนี่ยทำไมได้แค่นี้เอง แต่ก็ได้เยอะแล้ว
ทุกคนไปสั่งเสื้อสโมหน่อยดิ
นี่มาขายของในไลฟ์เขา ทดพี่โน่เนาะทดพี่โน่ มีคนเมนว่าทดพี่โน่นะคะ
รอนะ
ผักอะเหรอ ไม่ไม่ไอแก้ว
เพิ่มไฟยัง
เจไม่ได้มาครับทุกคน แต่เสื้อสวยจริงเออ
หลัง ดูคนเราเหี้ย
อุ้ยขอบคุณเสือลิลลี่ค่ะอ่ะแม่เพิ่งแต่ว่ายังไม่อยากลงเลยอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยแกวยังไม่หมายแกวแกวยังไม่ครบแกว
แกยังไม่หมาย
แกว
เป็นคนใต้ แกยังไม่หมาย
เราดูแกวยังไงนะเบฟ
เดียว
ไม่ถือว่าได้แล้วอ่ะ
นี่ไงอยู่กับโฟกัสอ้าวโฟกัสไหนแล้ว
นี่
เออเรียกดิวแล้ววะเรียกดิวแล้ววะ
เฮ้ยเรียกดิวแล้วเรียกดิวแล้ว
อีตีเรียกดิวแล้ววะ
อ้าวตีไม่เรียกแอนดิวว่าพี่ดิวแล้วเหรอ
เรียกดิวแล้ววะเรียกดิวแล้ววะ
ทำไมไม่เรียกอาตี
เดี๋ยวมานะเอาน้ำจิ้มยัง
เรียกเขาว่าพี่เลย
ยัง เอามาให้หน่อยดิ
ไม่ต้องลงไม่ได้หรอไม่ต้องลงก็ได้ทุกคนแต่ว่าจะเห็นการนั่งกินอย่างเดียวเลยนะเกี่ยว
เอาอะไรพิเศษปะ เอาอะไรเปล่าพี่ตักให้
มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ
กะหล่ำ
อ๋อไม่เอา
ไม่กินผัก
กินแต่ผักอบชีส
ข้าวโพดอ่อนมีไหมข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อน
โอ้ยทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้ตลาดน้ำเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตลาดน้ำเลยทุกคน
กล้าทำไมตอนนี้หันหน้าอยู่เลย
เอ้ยเสียงดังเกินไปเขิน
นี่เมื่อกี้มีคนเมื่อกี้มีคนโทรมา ก็ไม่มีใครชวนอ่ะก็ไม่รู้จะไปได้ไหม
นี่
มึงไม่ชวนกู กูไม่รู้ว่ามึงคือ
ถามถามว่า
ทำไมกล้าไม่ชวนอ่ะ ทำไมชวนเนี่ยหนูทำไมกล้าไม่
อันนั้นรู้ได้ไงว่ามากิน
ก็เขาพูดกันว่าไปไหนกันต่อพี่มิวก็บอกไปกินกับก้าก็เลยบอก
อ่ะแล้วก็น้อยใจเลย
เอ้าทำไมไม่มีกูวะ ก็เลยงง
จนสุนหกนี้เพื่อนน้อยใจนะทุกคนฮะ
เห็นเห็นข้ามไหม
ปกติก็ชวนแต่
ยุงกัดแล้วก็คราบ
เห็น
รอบนี้ไม่ชวน
น้ำตาเลย
เวลาร้องไห้
ประชุมทะเลาะกับเพื่อน
ประชุมเนาะ
แล้วทำไมนาน
ฟังนะขอด่าหน่อยประชุมเหมือนลาตายอีดอกเลิกซ้อมตั้งแต่สามทุ่ม
ทุกคนอันนี้ก็ไลฟ์อยู่นะเห็นไหมว่าแอนดิวเป็นคนหยาบคายเหมือนกัน
ไม่อันนี้คือบ่น เนาะ
เธออันนี้เอาไว้
ประชุมเหมือนลาตายอ่ะ
ใช่ ประชุม
แล้วคนนำประชุมมานั่งกินลักกี้แล้วอ่ะ
วาย
นั่งกินกับแฟน
คนดูกี่คนห้ามพูด
วาย
เห็นไหมทุกคนว่าแอนดิวปากแซบแค่ไหน
วาย
ทุกคนที่ชอบเห็นว่าแบบแอนดิวนั่งเงียบๆอะแอป
เขารู้หมดว่าอยู่ตัวเล็กตัวน้อยเขาก็
แอป
เอาผักอะไรไหมเดี๋ยว
แอนดิวแอป
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยแล้วก็เอามาที่ปากวางหน่อย
วันนี้วันอะไร
ที่ ฮะ
วันนี้วันอะไร
เดี๋ยวคนเที่ยงคืนเราจะเล่นให้เละเลยแล้วกัน
ดังไรหน่อย
ขอบคุณครับ
คือเอาเห็ดเอาหัวหอมทำไมวะ ตักใหม่ไม่เอาหัวหอมไม่เอากระเทียม
โอ้โหตักเหมือนให้หมากิน
อ้าวโว้ย พี่ดา อันนี้ของใครอ่ะ
ให้โนะ
อ๋อพี่มิวอยากกินบ้างอ่ะทำให้หน่อย ไอเนี่ย
ก็รู้แล้วก็อยู่ด้วยกันไง
น้ำจิ้มอ่ะ
ก็รู้แล้วอยู่ด้วยกันไง
รอ
เออวันนี้วันอะไร
เอ้ยก้าวพรุ่งนี้ต้อง
อะไร
ต้องเข้าอันนี้ดิ สัมมนา เข้าออนไลน์อ่ะ
สัมมนาอะไรอ่ะ
ของเข้าเข้าแทนวิชา อี เอ็น อ่ะ
อ้าวเหรอโอ้ย
ใช่ อี เอ็นหนึ่งศูนย์สองอ่ะ
ตาย
จะเป็นออนไลน์ได้
แอนดิวปักแซบอ่ะแอนดิวปักแซบ พิกัดเสื้อนะคะสโมใช่ไหม S M O underscore B U ช่วยหน่อย
S M O underscore B
S O underscore B U นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนอย่า
อ่ะทุกคนอ่ะพูดในไลฟ์เลยตอนนี้ วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ถ้าคนไหนที่เป็นนักศึกษามหาลัยกรุงเทพให้เลือกตั้งให้กดเลือกเบอร์หนึ่ง ผมจะได้เป็นสโมอีกครั้งในปีหน้า
เนี่ยบ้างค่ะของในไลฟ์เขา
เอาน้ำจิ้มที่ไหนนะ
ผมจะได้ถือตำแหน่งเชียร์เดย์อีกรอบหนึ่ง
ใครเป็นหัวอะ
ผสม
โอเคงั้นเดี๋ยวกล้าไป
ฮะ หัวคืออะไร
กินข้าวกันนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องลำบากรำคาญเพื่อนๆ
เป็นพี่อีกคนหนึ่ง
อันนี้ของแอนดิว
นะครับ
ก็อันนี้ของแอนดิวอันนี้ของก็
เป็นรอง
อันไหนของก้า
กระเทียมไง
แต่ไม่แต่แต่ไม่มีสิทธิ์เลือกงานชอดอ
อ๋อโอเคจ้ะบ๊ายบาย
ถ้า